สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกันอีกแล้วนะคะในวิชาเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณป .4 นะคะ วันนี้ครูนกจะมาแนะนำ Microsoft Word นะคะ เรื่องการตกแต่งเอกสารนะคะ นักเรียน วันนี้ครูมีอักษรศิลป์มีรูปภาพตัดปะนะคะ แล้วก็รูปร่างนะคะ มาสอนให้กับนักเรียนนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราจะเปิด Microsoft Word ขึ้นมาก่อนนะคะ ก่อนอื่นนักเรียนมาที่ Start นะคะ แล้วเลือก Microsoft Word นะคะ ตัวนี้นะคะตัว W นักเรียนจะมาดับเบิลคลิกที่ไอคอนตัว W ที่หน้าจอเดสก์ท็อปก็ได้นะคะ คลิก 2 ครั้งนะคะ มันก็จะปรากฏขึ้นมาแบบนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวแรกนะคะที่ครูจะแนะนำนะคะ วันนี้เราจะมาแทรกอักษรศิลป์นะคะนักเรียนคลิกไปที่คำว่าแทรกก่อนนะคะ นักเรียนดูนะที่เมนูแทรกนะคะ มันจะมีอักษรศิลป์นะคะ มีภาพตัดปะ มีรูปร่างนะคะ ที่เราจะใช้กันนะคะในวันนี้นะคะ ครูแนะนำแทรกอักษรศิลป์ก่อนนะคะ ตามใบงานของเรานะคะนักเรียนมาดูแบบฝึกของเราก่อนนะคะ งานที่เราจะทำในวันนี้นะคะ อันนี้ครูใช้อักษรศิลป์นะคะ แล้วก็มีรูปภาพตัดปะนะคะ รูปร่างเพิ่มข้อความลงไปนะคะ จะได้ลักษณะแบบนี้เห็นปะคะนะคะ คราวนี้เรามาต่อกันนะคะ ไปที่แทรกอักษรศิลป์นะคะ เลือกรูปแบบไหนก็ได้นะคะ คุณนกเลือกแบบนี้นะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นักเรียนใส่ข้อความลงไปนะคะ ใส่ข้อความของคุณที่นี่ นักเรียนมันจะเป็นแถบดำแล้วนะคะ นักเรียนก็พิมพ์ทับได้เลยนะคะ พิมพ์คำว่าสัตว์ลงไปนะคะ นักเรียนสังเกตนะคะ วงเล็บเปิดแล้วก็พิมพ์คำว่า animal ใช่ไหมคะ แล้ววงเล็บปิด นักเรียนสังเกตวงเล็บเปิดกับวงเล็บปิดเป็นยังไงคะ ไม่เหมือนกันใช่ไหมคะ วงเล็บเปิดครูใช้ฟอนต์ภาษาไทยนะคะ ก็เลยไม่เหมือน ลบออกนะคะ ครูจะใช้ฟอนต์ภาษาอังกฤษนะคะ เปลี่ยนตัวหนอนก่อน เปลี่ยนไทยเป็นอังกฤษก่อนนะคะ แล้วก็วงเล็บเปิดด้านบนนะคะ ภาษาอังกฤษ ถ้าภาษาไทยจะอยู่ด้านล่างนะคะ ซ้ายมือ ภาษาอังกฤษอยู่ด้านบนขวามือนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ นักเรียนสามารถเปลี่ยนแบบอักษรนะคะ ไปที่หน้าแรก เปลี่ยนแบบอักษรตามใจชอบเลยนะคะ นักเรียนชอบแบบไหน นักเรียนก็เลือกนะคะ รูปแบบตัวอักษรมันจะเป็นตามฟอนต์เลยนะคะ A B C D นะคะ นักเรียนลองเลือกดูนะคะ ชอบแบบไหนก็เลือกตามใจชอบเลยค่ะ เปลี่ยนขนาดตัวอักษรนะคะ สมมุติว่าครูจะเอาสัก 48 ก่อนนะคะ เรียบร้อยแล้ว สามารถจับย้ายได้นะคะ ถ้ามันเป็นอักษรศิลป์นะคะ ต่อไปครูจะแทรกรูปภาพนะคะ ภาพตัดปะ แทรกนะคะ คลิกก่อน ตัวนี้นะคะ มาที่แทรกนะคะ แล้วก็มาที่ภาพตัดปะนะคะ คลิก มันจะขึ้นหน้าต่างแบบนี้นะคะ ตัวแรกนะคะครูจะ ค้นหารูปสิงโตนะคะครูอยากทำรูปสิงโต คลิกไปที่คำว่าตรงนี้นะคะ ในการค้นหาพิมพ์คำว่าสิงโตลงไปนะคะ แล้วดูตรงนี้ด้วยนะคะ ให้มันเป็นเครื่องหมายถูกทั้งหมดนะคะ ทุกสื่อเลยนะคะ ไป มันจะมีภาพมาแล้วนะคะ อันนี้เราจับขยับนิดนึง เอา cursor มาไว้ด้านล่างนะคะ ตัวอักษรมันตาม cursor เห็นไหมคะ เวลาแทรกรูปมันจะมาที่ตำแหน่ง cursor นะคะ คราวนี้เราก็เลื่อนหารูปที่เราต้องการนะคะ คุณนกชอบรูปสิงโตน่ารักน่ารัก นี่กิ๊กเห็นละเจอละ นักเรียนกดลูกศรลงตรงนี้กันนะคะ แล้วเลือกคำว่าแทรกนะคะ เห็นไหมคะ กดนะคะ หรือกดที่รูปเลยก็ได้นะคะ มันก็จะมาให้เสร็จเรียบร้อยแล้วตัวใหญ่มากนะคะ นักเรียนสังเกตนะคะ มันจะมีจุดรอบรูปเลยนะคะ 8 จุดนะคะ แล้วก็จุดเขียวๆนี้ไว้สำหรับหมุนนะคะ จับหมุนได้ด้วยนะคะ เราไม่หมุนนะ เวลาเราย่อขยายเราจะใช้มุมตรงนี้นะคะ 90 องศานะคะ ย่อขยายได้นะคะ ให้มันเล็กลงนะคะ เนี่ยย่อลงนะคะ นักเรียนเราจะไม่ใช้มุมตรง 180 ตรงนี้คือมุม 180 อย่างนี้ไม่เอานะคะ ตัวรูปภาพเราจะเสียทรงนะคะ เราจะใช้มุม 4 มุมด้านบนเนี่ยนะคะ ด้านบนด้านล่างได้หมดนะคะ มี 8 จุดใช่ไหมคะ เอาจุดที่เป็นมุมนะคะ จับย่อขยายได้นะคะ ต่อไปเราได้รูปภาพแล้ว ภาพเราย้ายไม่ได้อะค่ะ ทำยังไงดีนะคะ มันเป็นเหมือนตัวหนังสือตัวหนึ่งนะคะ ตัวรูปภาพเนี้ยมันเป็นวัตถุวัตถุหนึ่งเนี่ย ถ้าเรากด space bar มันจะขยับเหมือนตัวกอไก่อะค่ะ เราจะทำยังไงดีให้มันย้ายได้เหมือนอักษรศิลป์นะคะ ให้นักเรียนนะคะ เนี่ยอักษรศิลป์ครูย้ายได้นะคะ ใช้ลูกศร เมาส์เป็นลูกศรสี่ทิศจับย้ายได้ อันนี้จับย้ายไม่มายังไม่ได้นะคะ นักเรียนต้องมาที่คำ คลิกที่รูปให้มีด้ามปรับขนาดก่อนนะคะ มาที่รูปแบบนะคะ มันจะมีคำว่าการ ตัดข้อความนะคะ เป็นรูปสุนัขสีดำเห็นไหมคะ มีอะไรบ้างให้เราเลือกนะคะ นักเรียนดูนะ มีแนวเดียวกับข้อความจัตุรัสนะคะทะลุผ่านบนและล่างข้างหลังข้อความข้างหน้าข้อความนะคะ เดี๋ยวครูจะเลือกข้างหน้าข้อความก่อนนะคะ มันจะทับข้อความได้เลยนะคะ นักเรียนก็คลิกที่รูป1ครั้งนะคะ ตัดข้อความเลือกคำว่าข้างหน้าข้อความนะคะ หรือจะคลิกขวาก็ได้นะคะ มันจะมีตัดข้อความเหมือนกันนะคะ เลือกข้างหน้าตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ คลิกขวานะคะ คราวนี้เราเรียบร้อยแล้ว เราย้ายที่ได้แล้วนะคะ ตัวต่อไปนะคะ ครูจะไปที่แทรกรูปร่างนะคะ รูปร่างครูจะใช้รูปร่างอะไรก็ได้นะคะ นักเรียน สมมติครูชอบรูปนี้ครูก็ลากเลย เรียบร้อย ทีนี้ในรูปร่างเนี่ยครูต้องการจะพิมพ์ข้อความลงไปนะคะ เป็นภาษาอังกฤษนะคะ ของคำว่าสิงโต นะคะ ครูก็คลิกขวานะคะ มีคำว่าเพิ่มข้อความขึ้นมานะคะ เห็นไหม นักเรียนเวลาคลิกขวาต้องเมาส์ต้องอยู่ด้านในของรูปร่างนั้นๆนะคะ คลิกขวา1ครั้งนะคะ มันจะมีคำว่าเพิ่มข้อความนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะพิมพ์คำว่า lion นะคะ lion นะคะ เรียบร้อยแล้ว ต่อไป นักเรียนสามารถย่อขยายตัวอักษรได้นะคะ ปรับแต่งก็คือทำแถบดำเหมือนเดิมอะค่ะ ไปที่หน้าแรกนะคะ เปลี่ยนแบบอักษรได้นะคะ ตามใจชอบนะคะ เปลี่ยนขนาดให้มันเหมาะสมกับ รูปร่างของเรานะคะ เปลี่ยนขนาดนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว สามารถเปลี่ยนเล่นรูปลูกเล่นในรูปร่างได้ด้วยนะคะ จัดให้มันมีสีสันสวยงามนะคะ วิธีการทำก็คลิกที่รูปร่าง1ครั้งนะคะ มันก็จะมีจุด8จุดนะคะ รอบรูปนะคะ มาที่รูปแบบนะคะ เปลี่ยนสีนะคะ สีก็จะมีสีให้เลือกตาม ที่กำหนดเลยนะคะ นักเรียนไล่สีได้ตามใจชอบเลยนะคะ หรือใครไม่ชอบนักเรียนก็จะมาที่ไล่ระดับสีก็ได้นะคะ ไล่ระดับสีเนี่ยมันจะเป็นสีแบบว่า แล้วแต่นะคะว่านักเรียนชอบแบบสีเข้มนะคะ หรือสีอ่อน แต่ถ้านักเรียนไม่ชอบมาที่พื้นผิวก็ได้นะคะ พื้นผิวก็จะมีรูปแบบให้เราเลือกมากมายนะคะ เป็นลักษณะที่เป็นพื้นผิวให้เลยนะคะ เนี่ยแบบนี้นะคะ เส้นขอบถ้าเราไม่ต้องการเราก็บอกไม่มีเส้นขอบก็ได้นะคะ เส้นขอบจะอยู่ตรงนี้นะคะ เนี่ยกระป๋องเทสีเส้นขอบเห็นไหมคะ เนี่ย สามารถกำหนดได้นะคะ ไม่มีเส้นขอบ มันก็จะหายไปนะคะ เดี๋ยวครูลองกำหนดนะคะ กดลูกศรลงเลือกไม่มีเส้นขอบเห็นไหมคะ มันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ คราวนี้ครูอยากได้สีแบบสีสันสวยๆอะค่ะ จะทำยังไงดีนะคะ นักเรียนก็มาที่คำว่า สีเพิ่มเติม เอาไล่ระดับสีดีกว่า ไล่ระดับสีแล้วก็มาการไล่ระดับสีเพิ่มเติมนะคะ มันจะมีสีให้เลือกอีกนะคะ ตรงนี้มันเป็นพื้นผิวอยู่ใช่ไหมคะ ครู ไม่อยากได้พื้นผิวแต่ครูอยากได้เติมไล่ระดับสีนะคะ ตรงนี้นะคะ หรือเป็น ตรงนี้มันจะมีคำว่าสีที่ตั้งไว้นะคะ นักเรียนดูตรงนี้ด้วยนะคะ เห็นไหมสีที่ตั้งไว้นะคะ นักเรียนสามารถกดลงนะคะ สีที่ตั้งไว้เนี่ยมันจะมีสีมากมายให้เลือกนะคะ สวยๆ สมมุติว่าครูชอบแบบสีออก สายรุ้งนิดนึงนะคะ แต่สายรุ้งจะเล่นตัวหนังสือยากนิดนึงนะคะ เอาสีอะไรดีอะ สีนี้ดีกว่าเข้มๆหน่อย เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ปิดไป มันก็จะได้สีที่เราเลือกนะคะ เป็นไงคะ สวยไหม เสร็จเรียบร้อยแล้วรูปร่างนะคะ เรามีลูกเล่นอีกนะคะ สามารถยกนูนเป็นปุ่มเป็นอะไรลักษณะต่างๆได้อีกนะคะ สมมุติว่าครูชอบแบบนี้นะคะ ครูก็กดปุ่มนี่ ลักษณะเหมือนปุ่มเลยเห็นไหมคะ สิงโตไลออนนะคะ สิงโตก็เปลี่ยนรูปแบบได้ด้วยนะคะ มันมีเนี่ยเห็นไหมคะ ที่รูปแบบ นักเรียนดูนิดนึงนะ มันมีรูปแบบเห็นไหมลูก ตรงนี้นะคะ มันจะมีกรอบต่างๆให้เราเลือกอีกค่ะ แล้วก็กดลูกศรลงตรงนี้นะคะ เห็นไหมลูก เลือกรูปแบบได้ตามใจชอบเหมือนกันนะคะ นักเรียนลองเล่นดูนะคะ เนี่ยเราสามารถใส่กรอบรูปของเราได้เลยนะคะ เอาลูกเล่นแบบไหนนะคะ กรอบอันนี้รู้สึกจะใหญ่ไป กรอบใหญ่ไปเล็กไปลองเลือกดูนะคะ เอาที่เรา อันนี้มันติดขอบไปนิดนึง ตัวไหนไม่ เดี๋ยวลองดูนะคะ อันไหนสวยๆพอดีพอดี รู้สึกใส่กรอบแล้วจะไม่ค่อยสวย เอาใส่เป็นแบบนี้ดีกว่า เป็นแสงเงานะคะ ต่อไปนะคะ ความหมายของคำว่าไลออนนะคะ คลิกขวานะคะ ครูจะคัดลอกอันนี้เลยนะคะ ครูไม่สร้างใหม่คัดลอก แล้วคลิกขวาเลือกคำว่าวางนะคะ ครูจะได้ไอคอนอีกอันนึงนะคะ นี่ของรูปร่างนะคะ แล้วเราก็พิมพ์ตรงนี้เปลี่ยนข้อความจากไลออนเป็นคำว่าสิงโตนะคะ เปลี่ยนไทยอังกฤษก่อนนะคะ แค่นี้เสร็จแล้วนะคะ 1 ตัว เห็นยังง่ายไหมคะ ตัวต่อไปนักเรียนอาจจะใช้รูปร่างอื่นๆก็ได้นะคะ วันนี้ครูอยากให้นักเรียนลอง ฝึกปฏิบัติดูนะคะ ทำสัก 5 ตัวนะคะ ลองออกแบบสัตว์นะคะ สัก 5 ตัวนะคะ พร้อมกับความหมายนะคะ คราวนี้เสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะ ไปที่คำว่าแฟ้มนะคะ เราจะเซฟก่อนนะคะ บันทึกเป็นนะคะ ก็คือบันทึกชื่อใหม่นะคะ คลิกมันจะขึ้นหน้าต่างบันทึกเป็นตรงนี้นะคะ หน้าต่างขึ้นมา นักเรียนมาที่คอมพิวเตอร์ของนักเรียนนะคะ ที่เราจะจัดเก็บนะคะ Data D นะคะ คลิกที่ Data D เสร็จมันจะขึ้นมาด้านบนนี้นะคะ Data D เห็นยังคะ พอมี Data D เสร็จนะคะ นักเรียนมาที่ชื่อแฟ้มต่อนะคะ วันนี้เราจะพิมพ์ชื่อแฟ้มว่าการตกแต่ง ลบเลขห้องนะคะ สมมุติเราอยู่ 41 เราก็ใส่ 41 นะคะ อยู่ 42 ก็ใส่ 42 นะคะ ตามด้วยเลขที่นะคะ ตอนนี้สมมุติว่าครูเอาเลขที่ 45 นะคะ ก็คือการตกแต่งห้อง 41 ลบเลขที่ 45 นะคะ ตามนี้นะคะ เสร็จแล้วกดบันทึกนะคะ นักเรียนชื่อของนักเรียนนะคะ ชื่อแฟ้มของนักเรียนจะปรากฏอยู่ด้านบนนะคะ อันนี้ครูก็จะทราบทันทีเลย นักเรียนจะถ่ายรูปส่งครูให้ครูดูก็ได้นะคะ การตกแต่งลบ 41 ลบ 45 นี่ก็คือของ เลขที่ 45 ห้อง 4/1 นะคะ โอเคนะคะ ง่ายไหมคะ ลองทำดูนะคะ แล้ว พบกันใหม่ในคาบต่อไปนะคะ นักเรียน